สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ นั่นก็คือเมนูกระเจี๊ยบผัดเกลือนั่นเองนะคะ วัตถุดิบก็น้อยทำง่ายมากๆ แถมดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ ไม่รอช้านะคะ ไปจดสูตรและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแม่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ นั่นก็คือเมนูกระเจี๊ยบผัดเกลือนั่นเองนะคะ มีวัตถุดิบอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีกระเจี๊ยบค่ะ กระเจี๊ยบนี่ต้องเลือก แบบอ่อนๆนะคะ ทุกคนถึงจะอร่อย แล้วก็ข้าวสวยนะคะ กระเทียมสับค่ะ พริกไทยป่นแล้วก็เกลือค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยแม่ลุงก็จะนำกระเจี๊ยบนะคะ มาหั่นเตรียมไว้ค่ะ ตัดส่วนของ ปลายกระเจี๊ยบออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นท่อนค่ะ กระเจี๊ยบเนี่ยควรจะล้างก่อนนะคะ ทุกคนเราค่อยนำมาหั่น ถ้าเราหั่นเราค่อยไปล้างเนี่ยเขาจะมีเมือกออกนะคะ เมือกหรือว่ายางกระเจี๊ยบนะคะ ล้างให้สะอาดดีเลยแล้วค่อยนำมาหั่นนะคะ หั่นชิ้นพอคำค่ะ เดี๋ยวแม่ลุงจะหั่นให้หมดนี่เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ ตอนนี้แม่ลุงก็ได้หั่นกระเจี๊ยบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ อันนี้ก็ใส่เยอะหน่อย ต่อจากนี้เราก็จะรอให้น้ำมันร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ ก็นำข้าวสวยลงไปทอดเลยค่ะ อันนี้ทอดให้กรอบเลยนะคะ ให้กรอบสุกกรอบหอมดีเลยนะคะ สักประมาณ1 ทัพพีนะคะ ข้าวเนี่ย อันนี้แม่ลุงใช้เป็นข้าวหอม พอดีหุงข้าวหอมนะคะ ทอดข้าวให้สุกกรอบดีเลยนะคะ เมนูนี้ก็จะดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะทุกคน เครื่องปรุงก็มีไม่เยอะ กระเจี๊ยบเนี่ยเขาก็สรรพคุณเยอะอยู่แล้วนะคะ ใครที่เป็นโรคกระเพาะ ก็สามารถทาน ช่วยรักษาโรคกระเพาะได้นะคะ เพราะว่า กระเจี๊ยบเนี่ยเขาจะมีเมือกนะคะ มียาง ที่ช่วยเคลือบกระเพาะนะคะ ข้าวเวลาเราเอามาทอดแบบนี้นะคะ เขาจะมีความหอม แล้วก็ มีความ อร่อยในตัวนะคะ ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ หลังจากนี้เราก็จะนำน้ำมันเนี่ยออกนะคะ แม่ลุงก็จะรินน้ำมันออกนะคะ ให้เหลือติดกระทะสักเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าเราจะนำมาผัด กระเจี๊ยบนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเหลือประมาณนี้นะคะ หลังจากนี้เราก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ ทำข้าวให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่กระเจี๊ยบลงไปผัดเลยค่ะ ผัดกระเจี๊ยบให้นิ่มดีเลยนะคะ หอมกลิ่นข้าวมากๆเลยค่ะ ใครที่กำลังลดหุ่นนะคะ หรือว่ากำลังดูแลสุขภาพอยู่นี่ต้องหากระเจี๊ยบมาทำทานด่วนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแม่ลุงก็ ผัดกระเจี๊ยบได้จนนิ่มดีแล้วนะคะ เราจะมาปรุงรสชาติกันค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีแค่เกลือนะคะ โรยเกลือลงไปค่ะ อันนี้คือค่อยๆใส่นะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะ ชิมรสชาติดูก่อนแล้วค่อยเพิ่มนะคะ เวลาเราโรยเกลือลงไปเนี่ย ข้าวที่เราทอดเนี่ยเขาจะดูดซับเกลือได้ดีนะคะ จะทำให้รสชาติอร่อย รสจะกลมกล่อมพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ลุงจะลองชิมรสชาติดูนะคะ ว่าต้องเพิ่มเกลืออีกไหมนะคะ พอดีเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เป็นกระเทียมสับลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความหอม กระเทียมสับนี่แม่ลุงใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ ประมาณ 4-5 กลีบ แล้วก็โรยด้วยพริกไทยป่นเล็กน้อยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ หอมมากๆเลยค่ะทุกคน แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ทำง่ายมากๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระเจี๊ยบผัดเกลือของเรา น่าอร่อยมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ วิธีทำนั้นก็ง่ายมากๆ เพื่อนๆอย่าลืมเอาไปทำตามกันได้นะคะ ในส่วนของรสชาติก็จะออกเค็มนิดๆค่ะ แต่ เป็นเค็มที่รสชาติกลมกล่อมค่ะ อร่อยมากๆเลย แถมดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆทางบ้านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ